สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สองครับเดือนพฤษภาเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางครับ จากช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ แนวทางเป็นตัวเลขครับ รัฐบาลไทยครับมื้อนี้วันที่สองครับ วันที่หนึ่งบ่ออกครับ วันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานเนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับ เลขลับกทมครับเลขหลุดมาจากกทมครับมาฮอดมาถึงแล้วครับ ส่งมาด่วนๆฝ่าวๆนะครับเนาะครับ สายด่วนแล้วครับ สายด่วนสายตรงมาจากกทมพุ่นละครับสำหรับตัวเลขครับ สำหรับตัวเลขครับเลข เลข เลขลับครับกทมครับ เลขลับกทมครับ คือว่าเป็นหลุดมาแล้วครับ หลุดมาจากกทมครับ เลขครับ ตรงๆเลยครับ วงเล็บสายด่วนเหรอครับ สายด่วนครับกทมวันที่ วันที่สองเหรอครับเพิ่นส่งมาวันที่สองโอ้เพิ่นส่งมาวันที่หนึ่งตัวนี้ครับ เป็นวันที่หนึ่งเอ้าเพิ่นจำมือผิดบ่ครับ วันที่สองนะครับเนาะครับวันที่สอง ครับสำหรับตัวเลขนี่ก็เป็นวันที่สองแล้วครับเพิ่นส่งมาวันที่หนึ่งครับ วันที่สอง วันที่สอง วันที่สองพฤษภาล่ะครับ พฤษภาคม ครับพศกับหกแปดล่ะครับหกแปดนาะครับเนาะครับเอา เอาฝากเบิ่งนะครับเด้อครับคือสิมี หลงเหลืออยู่ละสำหรับตัวเลขครับ เลขลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่คือสิพ่อมีอยู่ครับ ครับสำหรับ รับกทมครับ งวดนี้ งวดที่แล้วของเพิ่นกับเขานะครับเด้อครับ งวดที่แล้ว แต่ว่าก็ เป็นรับกทมนะครับเนาะครับเอา ครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขวันที่สองครับ เพิ่นให้ไป เพิ่นเน้นไปเลยครับ เน้นไปที่หกนะครับเนาะ เลขเด่นไปที่หก เน้นๆเลยครับเน้นๆครับ เน้นไปที่หกครับหกตัวเดียวครับ หกตัวเดียว ครับ จับคู่มาให้ มีหาคู่ครับ เลขจำนวนหาคู่นี่ครับ พิจารณาเบิ่งครับ เน้นหก ล่องสองครับ ตัวล่องของเพิ่น ล่องไว้ครับล่องไว้เด้อครับเด้อครับลองสอง ล่องสอง ล่องสองนี่เพิ่นจับมาหาสอง จับไปที่สองหาไหมครับสองหาหาสองกลับเอาครับ สองห้าครับ อันนี้เป็นตัวร่องของเพิ่น ครับสำหรับเลขจับคู่ของเพิ่น หาคู่ครับหาคู่ หาคู่นี่มี หกสาม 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 หกสี่ หกสี่ หกสอง อันนี้เลขสองตัวนะครับเด้อครับบนล่างก็ว่าไปครับ จับไปเลยหกเก้า หกเก้า ครับ ตัวสุดท้ายของเพิ่น หกห้าครับหกห้า ตัวสุดท้ายนี่สำคัญแหละครับ หกห้าเนาะครับเนาะครับ นี่เป็นเลขสองตัวครับบนล่าง สองตัวบนล่างสามตัวจับมาให้สองหางครับ เลขสามตัวมีสองหางครับห้า ห้า แปด เก้า ครับ หก ห้า สอง ครับอันนี้เป็นเลขสองตัวครับ หลับกทมสุดยอดครับ สำหรับตัวเลข ครับเน้นไปที่หกแล้วครับ ตัวเก่งของเพิ่นหกด้วยครับเด้อครับ ตัวร่องตัวร่องเป็นสองครับ ร่องนี่เป็นสอง ครับเป็นสองหาแล้วครับเพิ่นจับมาให้ครับ จับมาให้สองหา ครับ มีสองหาเนาะครับเนาะครับ ตัวเก่งของเพิ่นครับ ตัวเก่ง เลข อันนี้ว่าเพิ่นบนบนรางไปเลยเพิ่นว่าครับเอาบนรางเนาะครับเนาะครับก็สิเข้าใจอยู่ครับ แต่ว่าตัวรองของเพิ่นนี่เป็นสองครับ เก่งไปหก หกเก้าครับตัวเดียว ครับจัดไปเลยครับตัวร่องหกห้า ห้าหกหกห้านี่ครับ ครับสำหรับเลขสามตัว เลขสามตัว ครับสำหรับเลขลับกทมนะครับได้ครับ ลับกทมนะครับเนาะครับ มาด่วนมา ครับ สายด่วนนะครับสายด่วนกทมครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับแคปหน้าจอไว้ครับ ก็คือสิมีหลงเหลืออยู่ครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะเลขลอตเตอรี่ครับคือพอมีอยู่ครับ จับหาเบิ้งครับสำหรับตัวเลขเพิ่นกระส่งมาแนวทางนี้เนาะครับเนาะครับเป็นแนวทางเด้อครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ครับสำหรับเลขลับกทมงวดวันที่สองพฤษภาครับ เน้นไปที่หกครับเก่งไปที่หกครับเป็นเลขวิ่งเลขรูดเพิ่นก็ว่าได้ครับ ครับ สื่อตัวใดก็ขอให้มีแต่หกครับเพิ่นว่าครับหกสามหกสี่ หกสอง หกเก้ากลมเด่นของเพิ่นครับ ตัวร่องของเพิ่นเป็นหกห้าครับ ครับสำหรับเลขร่องของเพิ่นก็ร่องสองไว้ครับร่องสองไว้เด้อครับเด้อครับ ร่องสองนี่เพิ่นว่าอาจสิลงล่าง ครับอาจจะเป็นเลขล่างเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับจับคู่มากก็มี สองห้าละครับเพิ่นให้มาสองห้า ครับสำหรับเลขสามตัวก็ห้าแปดเก้า หกห้า หกห้าสองครับหกห้าสองนะครับเนาะครับ ครับเอาไปล่ำไปรวยนะครับเด้อครับ ครับนี่เป็นเลขลับกทมครับ สำหรับติดตามส่องเสียงยาพาเลาะไว้ก็คือสิเห็นอยู่เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องละครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับเฮงๆปังๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ